สวัสดีค่ะ เจอกับช่องครูแหม่ม พาเพลินอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้สิพามาปลูกต้นไม้อยู่หน้าเด้อจ้ามื้อนี้ นี่ซุ่มเก่า <laughs> ของเฮา นี่เด้อค่ะ ตามถนนนี่สิปลูก กะไผ่น้ำอยู่ค่ะ สมาชิก สวัสดีครับ
ครับพี่บัตเตอร์ครับ
มาทำอะไรครับวันนี้
มาปลูก
ป้ากำลังทำอะไรคะ
กำลังขุดดินเล่นอยู่ค่ะ
จะทำอะไรคะ
จะปลูกต้น
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย
ต้นอะไร ต้นอะไร
ต้นขนุน
ต้นขนุน
ขนุนนะคะ
หรือว่าต้นแบบนี้
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย น้อยอะไร
น้อยหน่า
เก่งจังเลย มีหลายอย่างนะคะ วันนี้จะมาปลูก เดี๋ยวปลูกกันเลยนะคะ นี่ค่ะพะยุงเฮา อันนี้1 ปี 1 ปีนะคะ 1 ปี ตอนนี้เราก็ปลูกได้ประมาณ 200 ต้นแล้วนะคะ
ปลูกตามหัวไร่ปลายนานะคะ
ปลูกตามหัวไร่ปลายนา พยุง เศรษฐกิจพอเพียงเด้อค่ะ ต่อไปก็สิปลูกบักเขียบแซมน้ำเด้อค่ะ
พ่อปลาอยากพ่อปลาอ้วนในคลิป
อะไร
พ่อปลาอยากพ่อปลาอ้วนในคลิปพ่อปลากันเลย
บ่แม่น
ที่
ต้นน้ำงามนะ
เรียบร้อยไปพี่ตา เรียบร้อย สวยงาม
สวยงาม
ปลูกมื้อนี้ค่ะ บักเขียบหรือหน่อยนาเฮาเองค่ะ ปลูกหอดมันแซมไปน้ำค่ะ ได้ประมาณ30ต้นแล้วค่ะบักเขียบมื้อนี้ ปลูกตาม ข้างๆไร่ค่ะ ข้างๆไร่ข้างสวน ยูคา200ต้น กำลังจะลงดินนะคะ200ต้นค่ะ200ต้นค่ะ
ป้าไปเอาอีกแล้ว เขาวัน เขาวันซื้อไม่ได้
ทางนี้ก็สิไว้ถ้าดำนา เอ้ดำบ่ล่ะคะมันคือหลาล่ะเนาะบัดนี้ ข้างบนนั่นจะสิปลูกไม้อีกเด้อค่ะ รอติดตามตอนต่อไปเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูแหม่มนะเด้อค่ะแต่ละมื้อ สิพาไปเฮ็ดหยัง กดติดตามนำนะเด้อค่ะ เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ